ถ้าใครกำลังมองหาร้านเติมเกมนี่เลยแหลมสิงห์ช็อปรับบริการเติมเกมฟีฟ่าโมบายเฟสราคาถูกเป็นกันเอง พร้อมคำนวณกิจกรรมต่างๆให้ฟรี และเปิดบริการตลอด 24 ชั่วโมง สนใจทักได้ที่เพจแหลมสิงห์หรือลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับผม
ก็ต้องกราบสวัสดีชาว FC ไว้ทุกท่านกราบสวัสดีชาวเด็กแดนทุกคนด้วยเป็นสายเติมสายพาร์ทและสายฟรีทุกคนกันด้วยนะครับผมนะที่กำลังรับชมช่องแหลมสิงห์ไลฟ์หรือว่าช่องรองของผมอยู่สำหรับวันนี้นะครับผมนะกราบผมแหลมสิงห์นั้นก็จะมาทำการเปิดแพ็ค ก่อนจะอำลา Footyverse คลิปนี้ไม่ใช่คลิปอำลาคลิปนี้จะเป็นคลิปก่อนอำลานะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะมีคลิปอำลาอีกหนึ่งคลิปของการเปิดแพ็คเอาง่ายว่าการเปิดแพ็คครั้งนี้จะเป็นการเปิดแพ็ครองสุดท้ายยังไม่ใช่ครั้งที่สุดท้ายเป็นครั้งรองสุดท้ายก่อนที่กิจนี้จะหมดออกไปนะครับกิจก็เหลืออยู่ระยะเวลา 8-9 วันนะครับโดยปัจจุบันนี้ที่ผมอัดอยู่ก็คือวันอังคาร นะครับจะไปวันพุธซึ่งต้องบอกว่านักเตะกิจใหม่ยังไม่เข้าวันที่นักเตะใหม่ของสัปดาห์4ยังไม่เข้าณปัจจุบันวันที่นักเตะสัปดาห์4เข้านั้นผมยังไม่ได้เดินทางกลับมาจาก เพชรบูรณ์ผมก็เลยทำการเปิดแพ็คอันนี้ไว้ก่อนเพราะอะไรผมถึงเปิดตอนแรกอ่ะ ไม่ได้มีความคิดว่าจะเปิดแพ็คเลยนะกะคิดว่ากลับมาเดี๋ยวค่อยเปิดชิวๆเพราะอันนี้เลยครับนี่ฮะ พลาดไม่ได้คนดูนะครับแพ็คนี้ทุกคนก็น่าจะเห็นผมเปิดไปตอนกิจ2ปีแล้วตอนผมเปิดของ2ปีป่ะหรือว่าสัปดาห์แรกผมจำไม่ได้เหมือนกันไม่ชัวร์เพราะผมเปิดอ่ะมันได้ของเยอะมากๆคนดูได้เยอะจริงๆนะครับทุกๆครั้งที่เราเปิดเนี่ย4ใบนะครับของใบนี้เราจะได้ลุ้นนักเตะ106ถึง113พร้อมกับแต้มเพิ่มแรงอีก30เราเปิด4ทีเราจะเปิดแพ็คนี้ได้1ทีลุ้น108ถึง113เพราะอะไรผมถึงเปิดแน่นอนอย่างแรกเลยครับได้อะไรโคตรเยอะไม่ว่าจะเป็นแต้มมัดเคแล้วก็อะไรพวกที่เอามาไว้แลกของต่อเวลาพิเศษที่ผมมองว่ามันคุ้มมากๆนะครับเอาไว้มาแลกแต้มต่อเวลาพิเศษแล้วก็หรือว่าเราจะแลกเป็นแต้มก็แลกได้เช่นกันนะครับ ตอนที่ผมเปิดครั้งล่าสุดของแพ็คเนี้ยโอ้ผมได้ชิ้นส่วนมาแบบ 2,000 กว่านะครับโคตรเวอร์ผมเปิดสัปดาห์แรกน่าเป็นสัปดาห์แรกเพราะว่าผมเปิดที่มันเป็นคิเอลินี่กับแจซินโยที่ผมได้นั่นแหละนะครับผมได้ชิ้นส่วนโคตรเยอะนะครับและวันนี้ผมก็จะมาเปิดอีกทีเพื่อเราจะทำการเอาอะไรไว้รอแลกตัวของกิจใหม่โดยตัวของกิจใหม่เราก็น่าจะเห็นแล้วถ้าใครติดตามเพจผมอยู่เพจแหลมสิงห์ที่ทุกคนเอาไว้ทักเติมเกมแหละผมก็โพสต์หน้าเพจนี้อยู่ว่ามีตัวไหนเข้าบ้างมี CM ของเยอรมันนั่นก็คือชวายสไตเกอร์ครับไม่มีทางไปเป็นบัลลังก์หรือตัวอื่นแน่นอนเพราะชวายสไตเกอร์ยังไม่เข้าตัวที่มีรูปกุลลิตแบ็คแฮมมาแล้ว113ชวายสไตเกอร์ยังไม่มาเพราะฉะนั้นชวายสไตเกอร์อย่างแน่นอนและตัวต่อไปครับนั่นก็คือลิเซ่นะครับ112ตัว LB นะครับแบ็กซ้ายลิเวอร์พูลนะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งครับนั่นก็คือ CAM แฮมซิกนั่นเองซึ่งวันนี้ที่ผมลงคลิปไปให้ทุกคนได้ดูเนี่ยทุกคนก็คงจะเห็นนักเตะทั้งหมดทั้งมวลเข้าแล้วว่าตัวน่าใช้ไหมตัวเก่งไหมซึ่งต้องบอกว่าตัวที่ EA โชว์มาให้เราคือแม้แค่3ตัวแต่ EA ยังไม่ได้โชว์อีก2ตัวนะเพราะอย่าลืมนะครับว่าตัว114เนี่ยเวลามันเข้าสัปดาห์ละ4ตัวแต่ที่มันโชว์ก็คือแฮมซิกกับในส่วนของชวายสไตเกอร์เพียงแค่2ตัวเท่านั้นมันยังเหลืออีก2ตัวผมก็เลยคิดว่าถ้า2ตัวมันเป็นตัวเซอร์ไพรส์เดี๋ยวผมจะไม่มีแต้มแล้วผมไปเปิดวันนั้นอ่ะผมขาดทุนแน่นอนผมก็เลยทำการมาลั่นวันนี้ให้จบๆไปเลยนะครับโดยวันนี้ผมก็จะทำการเปิดด้วยงบ 15,000 FC Point แต่ถ้ามันไม่พอผมอัดต่อเพราะว่าผมคำนวณมาแล้วครับผมก็จะเปิดแพ็ค step ของตรงนี้ด้วยมาดูกันเลยทุกคนจะได้ตัวเฮงๆหรือไม่นะครับแต่ก่อนที่จะไปดูกันก่อนที่จะไปรับชมกันครับเหมือนเดิมครับอย่าลืมครับฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการคลิปนี้และคลิปต่อๆไปให้ผมด้วยนะครับผมนะเดี๋ยวในตอนท้ายคลิปเนี่ยถ้ามันมีตัวน่าสนใจจริงๆเดี๋ยวผมจะอัดในมือถือแล้วก็ส่งคลิปให้คนตัดเอาให้ทุกคนได้ดูโอเคป่ะณปัจจุบันผมยังลงคลิปช่องหลักยังไม่ได้นะครับมันโดนแบน7วันณตอนนี้ก็ดูช่องนี้ไปก่อนแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด sub ให้ช่องนี้ช่องรองผมด้วยถ้า ช่องหลักผมกลับมาปกติช่องนี้ผมก็จะมีลงคลิปในทุกๆสัปดาห์นะครับอาจจะเป็นคลิปสอนหรืออาจจะเป็นคลิปที่เอาลงช่องหลักไม่ได้เพราะมันสั้นเกินไปอะไรอย่างนี้นะครับก็จะมาทำสอนลงในแบบในช่องนี้เป็นหลักเลยนะครับเพราะฉะนั้นก็ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์ไว้ด้วยนะครับให้มันไปถึงแสน sub เลยทุกคนเอาให้มันแบบผมได้โล่แสนเนี่ยอีกหนึ่งโล่แล้วกันนะครับขอบคุณทุกท่านล่วงหน้าไว้ก่อนเลยนะครับเราจะเปิด4ครั้งสลับมาเปิดซับมาเปิดแบบนี้ตามสูตรที่เราเคยได้คิเอลินี่กับแจซินโยนะครับวันนี้เราจะมาเอาเดวิดแบ็คแฮมกันผมต้องบอกเลยนะว่าแพ็คเนี้ยโคตรดีเลยนะถ้าใครที่จะเอาบวก1 OVR โคตรแนะนำเลยสำหรับแพ็คเนี้ยใครที่จะทำไอ้ตาทีมอ่ะของกิจ footyverse เนี่ยแนะนำมากๆห้ามพลาดลุยครับครั้งที่1เรา นี่ครับมันผมชอบตรงมันให้แต้มมาร์เคนี่แหละเรากดครั้งหนึ่ง4ครั้งก็ 2,000 เราได้มา120มันก็คุ้มอ่ะแล้วก็ได้เปิดตัวได้อะไรเยอะแยะเลยครับนะโอ้โหไม่ work เลยว่ะแล้วก็สลับมาใบนี้ครับ ลุยครับอันนี้1ใน3เราต้องเลือกเอามาดูกันว่าจะ work หรือไม่พร้อมแล้วไปครับ 1 ใน 3นะ1 ใน 3นะ เอาวอก เอ้ย โอ้โห เป็นใครเวิร์ด109ครับใจเย็นๆใจเย็นๆมันเพิ่งเริ่มทุกคนใจเย็นๆใจเย็นๆเว้ย ของแบบนี้ต้องใจเย็นๆอย่าใจร้อน ผมเดินมาแล้วทางเนี้ย มาต่อครับ ไปครับ ลืม มันต้องทีที่2นี่หว่า เอา โอ้โหนึกว่าบอกตัวดียังนะยังนะยังไม่ลั่นนะยังไม่ลั่นนะตอนนี้ยังไม่ลั่นนะไปต่อครับ ยังไม่ลั่นยังไม่ลั่นทีที่2ละเราเปิด10ทีครับ ยาวๆ40แพ็ค ไม่วอล์กเฮ้ย อันนี้แอบปรับเรทหรือเปล่าวะแต่ผมมองว่ามันเพิ่มนักเตะตอนสัปดาห์แรกสัปดาห์2ที่เราเปิดอะนักเตะมันมีน้อยไงพอมาสัปดาห์3เนี่ยนักเตะมันก็เยอะครับมันก็ไม่แปลกที่เราจะได้ยาก นะฮะ วอล์ก โอ้โห ถ้าเป็นแบบภาพดึงช้าๆคือวอล์กนะทุกคนนะครับเพราะว่าการ์ดของกิจฟูตี้เวิร์ดเนี่ย109ขึ้นไปนะครับถึงจะวอล์ก นะฮะ มันจะไม่มาเลยเหรอวะเนี่ย ฮะ สเปน CB ไม่มีครับ109ครับ มา ลุยต่อครับเฮีย จัดไปหัว รู้เรื่อง รู้เรื่อง ไม่วอล์กเลย ไปกันต่อไปกันต่อ วอล์กไหม โอ้โหไม่วอล์ก ผมขอแบบ เอาสัก8ทีเนี่ยแล้วเราไปเปิดใบนั้น3ใบเลยครับ เพิ่มหน่อยดิเพิ่มหน่อยดิมันจะโอ้โห เหมือนเดิมโอโจ้ด้วยไม่วอล์กเลย มาทีนี้ใบนี้ครับ เราเปิดได้3ทีนะ ทีที่1มาดูกันว่าอะไรผมได้โอ้โห110โอ้โหพร้อมกับคิมมินแจครับ แอนต้น โคตรคุ้มผมบอกเลยใครยังไม่เปิดก็ไปหาเปิดนะครับใบนี้ ซึ่งวันที่ผมลงคลิปไปแล้วผมว่าก็น่าจะหายแล้วแหละ เห็นปะ110อะไรดีๆนี่เองครับ อะไรชั้นดีเลยผมบอกให้ ไปครับ อุ้ย เชดโปกับโฮวาด หมดแล้วครับ และเหลืออีกอยู่ ไม่ได้10ไม่ได้ เปิดทีละ8อีก2ที แล้วเราไปลุ้นใบนั้นทีเดียวเลยครับ ผมว่า แต่เราเอ้ยวอล์กอังกฤษ CM ไป ไม่มีครับสเปอร์ ใครวะ โอ้โซเลนเก้ และทีสุดท้าย รวมๆได้ โอ้โห รวมๆเราได้แต้มไอ้มาร์คเคมาก็เยอะนะครับทุกคนนะครับเยอะพอสมควรเลยนะมาครับลั่นต่อลั่นต่อลั่นต่อ อีก3ทีครับใบนี้ มาดูกันว่าผมจะได้อะไรเท่าไหร่นะ มาดูกันวิ โอ้โห อันนี้แย่อยู่ว่ะ อันนี้แย่เลยว่ะเมื่อกี้ เลทถือว่าแย่เลยว่ะ เออ มาดิ เนต้าคนดู และเป็นตัวที่ผมคิดอยู่ว่าผมว่าจะเปลี่ยนกองหลังแต่อย่างน้อยเนต้ามาแล้วครับ หลุดเลทนะมีนะมีให้เห็นนะ มันต้องอย่างนี้ดิ ผมบอกเลยว่าคุ้มกว่าไปเปิดแพ็คสเต็ป confirm ให้เลยคุ้มกว่าเปิดแพ็คสเต็ปอย่างแน่นอนคุณไม่ต้องไปเสียเลย 4,000 กว่าบาท 3,000 กว่าบาทถ้าเติมกับร้านผมก็ 3,000 กว่าเนี่ยคุณมาเปิดแพ็คเนี้ยใช้ point 10,000อะไรโคตรเยอะได้แต้มมาร์คเคทีนี้เรามาเปิดแพ็คสเต็ปกัน มา อันนี้ก็1 ใน 3เหมือนกันครับ เอ้ย แจ็คกีลิต แจ็คกีลิต และมาต่อครับที่ใบไหนวะใบนี้ใบนี้ใบนี้ใช่ไหมใช่ใบนี้ใบนี้ 1,000 ครับ เปิดไปครับวอล์ก 100% ครับใบเนี้ยวอล์ก 100% เรียบ มาสบลาต้าตัวเดิมเลยที่เราเปิดได้แล้วก็ใบ 2,000 สุดท้ายครับ ของวันนี้ของเรา พร้อมแล้วไป1 ใน 3เหมือนกันครับ จัดไปฮะ 4เลยเหรอนึกว่า1 ใน 3เอาเป็นตัวที่เรายังไม่มีนี่แหละ เรียบร้อย เรียบร้อยครับ เอานี้เลยดีกว่าเอานี้เลยดีกว่าครับไม่ต้องไปลุ้นเยอะ เพราะสุดท้ายแล้วเราก็เอาตัวมาย่อยอยู่ดีมันไม่มีตัวไหนที่ผมต้องใช้แล้วครับ เบลเยียมเฟอร์ไรนี่ปะ เรียบร้อยครับเกลี้ยงหมดตูด มาดูกันว่าแต้มผมเนี้ยตะไออะไรผมเนี่ยจะมีอยู่เท่าไหร่ย่อยทั้งหมดเลยนะ ผมไม่เหลือไว้นะครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะเผื่อผมได้เหลือเอาไว้แลกต่อเวลาพิเศษหน่อย เพราะว่าต่อเวลาพิเศษ เราก็จะอำลาสัปดาห์สุดท้ายแล้วเหมือนกัน ทั้งกุลิตทั้งคิงทั้งคาฟูโอเคเราก็ได้มานี่ครับ 2,600 กับแต้มที่เรามีอยู่ก็ 1,200 กว่า โอเคแลกสัก 2,000 พอครับเพราะว่าเผื่อนะเผื่อกิจหน้ามันต้องใช้มันได้ใช้แน่นอนแหละ pattern เรามองออกแล้วว่าทุกๆกิจเนี่ยจะมีตัวแบบเนี้ยมาให้เราแลกเปลี่ยนนะครับเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวเหลืออะไรไว้แลกด้วยนะครับเผื่อแบบ มันจะเป็นต้องใช้วันนั้นไม่มีมันจะได้ไปเปิดหายุ่งยากอีกนะครับประมาณนี้แหละนะครับผมเดี๋ยวรอดูตัวอะไรจะเข้านะครับตัวมันดีทุกคนก็คอมเมนต์ไว้ก็นั่นแหละ ผมก็เดี๋ยวแลกให้ดูเพราะว่าคลิปเนี้ยจะลงวันศุกร์อยากให้ผมแลกตัวไหนเดี๋ยวผมแลก นะครับก็จะจบกันไปนะครับก็อย่าลืมเหมือนเดิมนะครับก่อนที่จะอำลากันไปก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนี้และคลิปต่อๆไปให้ผมด้วยนะครับผมนะสำหรับวันนี้กระผมแหลมสิงค์ก็กราบลาเพียงนี้ขอบคุณมากๆขอบคุณทุกท่านมากๆครับนะขอบคุณจริงๆนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้าครับขอบคุณทุกท่านมากที่ได้ชมจบขอบคุณมากครับ